สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับ <laughs> ไปครับ ไปดูหนูที่ผมดักไว้ ว่าจะเป็นเช่นไร ว่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าครับ โอ้โหหมอกเยอะครับผม นี่นะครับ หมอกเต็มไปหมด หมอกลงเยอะมากครับ เดินเข้ามาในเปียกหมดนะครับกางเกง หลังนี้จะเป็นกรงนะครับ ตอนดักไม่ได้ถ่ายหรอกครับ มาเล่นถ่ายตอนเก็บเลย มีรอยมันกัดนะครับ แต่เป็นเหยื่อข้าวโพดครับผม มาลุ้นมาดู เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ผมมั่นใจครับตัวนี้ครับ โอ้ยบักใหญ่ครับผม โอ้ยใหญ่มากครับ โอ้ยใหญ่มากๆครับ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ้งบ่วงสิ่งครับวันนี้ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวไปชมบ่วงซิ่งผมนะผมนะครับ ไปชมบ่วงซิ่งครับตรงนี้ กรงผมดักไว้หลังหนึ่งครับ โดนครับตรงนั้น มันเป็นรอยมันกัดไอ้ กัดโคนไม้ครับผม กัดโคนต้นอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ชื่อ จะไปดูกันใกล้ๆครับ ครับ เข้ามาถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว ทุกคนที่ดูอยู่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ ฝากกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ มาครับมาลุ้นกันทีนี้ ว่าบ่วงซิ่งจะเก่งไหม ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ชักจะเก่งครับ เพราะกลางวันนี่จะมีคนเขา เลี้ยงแพะเอาแพะเข้ามาหากินหญ้ากินอะไรครับ มีทุกวันนะครับ ถ้าเก่งเกินผมคงก็ตอกมาสั่นแล้วนะครับ นี่ก็ไม่โดนครับ สั่นตอกแล้วพามายิงครับผม อืมนี่ก็เหมือนเดิม ดูหลังนี้มั่งครับ หลังนี้ ผมจะไม่เก็บนะครับผมจะดักไว้ที่นี่เลย เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับอีกสักครู่ เรียบร้อยครับผมบ่วงซิ่งทำงานแล้วครับ โอ้อันนี้เป็นลูกมันครับ เป็นหนูน้อยครับผม ตายห้าแล้วมั้ง โอ้ย เดี๋ยวผมปลดก่อนครับ หนูน้อยครับผม ปลดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิเอาไปเลี้ยงไว้ครับตัวนี้ เอาไปใส่โอ่งไว้ครับผม ไปลุ่นต่อครับ ฮึ หลังนี่ขาดพ่อพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเบิ่งจะเข้านะครับ บ่ขาดหรอกครับแต่เป็นห้อยหม่นออกมาครับผม ไปรอที่มันมุดออกมานะครับ มุดแล้วย่านมาโดนไอ้บ่วงซิ่งผมก่อนครับ ดูจากเปิดรูแล้วน่าจะเป็นตัวใหญ่ครับตัวนี้ เหลืออีกสองหลังครับ หลังตรงนี้เหยียบครับผม บ่วงเป๋ครับผม บ่วงซิ่งเป๋เลยครับ เดี๋ยวมาดูหลังสุดท้ายครับ น่าจะเป็นหนูเล็กวิ่งก่อนครับผม ตัวใหญ่ออกที่หลังถึงไม่โดน โอ้โห หลังนี้เหมือนกันครับ วันนี้พ่อตาเอ่อเมื่อวานพ่อตาผมก็ไปดักนะครับ พ่อตาเอากรงผมไปดักอีกอีกไม้หนึ่ง เอากรงไปห้าหลังครับ แต่ตรงนี้นี่หนูไอ้ลูกมันครับ ตัวเล็กมันวิ่งก่อนครับ มาโดนตัวเล็กก่อน ส่วนมากตัวเล็กนี่ไม่ค่อยโดนนะครับบ่วงเข่ง มันจะเหยียบพับหมดครับ แล้วตัวใหญ่ออกทีหลังแล้วแล้วก็ไม่โดนครับทีนี้ ผมจะดักไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยไอ ช่วงบ่ายวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแต่งครับ มาแต่งบ่วงเส้งใหม่ แล้วก็ปักไว้ที่เดิมเนี่ยครับ จะเอาตัว จะเอาตัวใหญ่มันครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของผมที่บ้านครับ ไปครับ ดูผลงานของผมนะครับเนี่ย อันนี้รุ่นลูกมันนะครับ ตัวเล็กมาโดนครับ รุ่นนี้ผมว่ามีไม่ต่ำกว่าสิบกว่าตัวนะครับ ต่อคอกนะครับ แต่ตรงนั้น มันน่าจะมีหลายคอกครับ เพราะหนูที่ตรงที่ผมไปดักไม่ไม่เคยมีใครมาดักนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ นี่ครับ มาดูโคตรหนูของผม ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ หนักหนักมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ